มีเงินจะซื้อทุกอย่างได้จริงหรือ หรือว่าความสุขที่แท้จริง อยู่ที่สิ่งที่เงินไม่อาจจับต้อง คุณพร้อมจะค้นหาคำตอบนี้ไปกับเราไหม เรื่องราวจะเป็นแบบไหน และสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันใน ความสุขราคาศูนย์บาท
มีเงินจะเอาอะไรก็ได้จริงหรือ บางคนเกิดมาเหมือนมีพรจากฟ้า เดินเหยียบบนพื้นทองตั้งแต่ลืมตาดูโลก ใช้ชีวิตหรูหราโดยไม่ต้องต่อรองอะไรกับใคร เขาคือหนึ่งในนั้น สูททองหรูหรา รถยนต์ลอยเหนือพื้น เมืองทั้งเมืองเหมือนรอเขาสั่ง เพียงปลายนิ้วชี้ อะไรก็ได้ก็กลายเป็นของเขา นาฬิกาที่ราคาเท่าบ้านหนึ่งหลัง เครื่องดื่มในแก้วคริสตัล ปาร์ตี้ที่ไม่เคยหลับไหล ใครๆก็ยิ้มให้เขา ใครๆก็อยากอยู่ใกล้เขา เพราะเขามีเงิน แต่ในโลกของความฟุ้งฝันและความเกินจริงนี้ ลึกลงไป เขาเคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าท่ามกลางเสียงหัวเราะ มีเสียงตัวเองอยู่ตรงไหน คนที่เดินตามเขาเดินเพราะรัก หรือเพราะหวัง คนที่ยิ้มให้เขา ยิ้มเพราะจริงใจ หรือเพราะเงินในกระเป๋า เขาซื้อได้ทุกอย่าง ยกเว้นความมั่นใจในสายตาที่มองเขา เพราะเมื่อความหรูหรากลายเป็นสิ่งปกติ หัวใจก็เริ่มเบื่อความวาววับ ใช่ เขาเดินบนทางที่ใครก็อิจฉา แต่ลึกๆ เขาเองก็อิจฉาคนที่หัวเราะออกมาจากใจ แล้วคุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณมีทุกอย่างเหมือนเขา คุณจะยิ้มออกจากใจได้จริงหรือ หรือจะกลายเป็นแค่เงา ที่เดินท่ามกลางแสงไฟ แต่หัวใจกลับมืดมิดกว่าที่ใครเห็น โลกของความมั่งคั่งอาจจะดูน่าอิจฉา แต่บางทีความสงบในใจที่ไม่มีราคานั้น อาจหายากกว่าเงินพันล้านที่อยู่ตรงหน้า เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้วัดชีวิตที่สิ่งที่เราครอบครอง แต่วัดจากสิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจเราให้ยิ้มได้ โดยไม่ต้องซื้อ คุณยังคิดว่า มีเงินจะเอาอะไรก็ได้อยู่หรือเปล่า
ไม่มีเงินก็ไม่ใช่ไม่มีค่า เขาไม่ใช่คนรวย ไม่มีทอง ไม่มีรถ ไม่มีบ้านใหญ่ แต่ทุกเช้า เขาตื่นขึ้นมาอย่างมีจุดหมาย ลุกจากที่นอนเก่าๆ ใต้เพิงสังกะสี หยิบตะกร้าเก่าๆ เดินออกไปตลาดพร้อมรอยยิ้ม ที่นั่นไม่มีเสียงเครื่องยนต์ซูเปอร์คาร์ มีเพียงเสียงหัวเราะของแม่ค้า กลิ่นผักสดจากสวนหลังบ้าน และคำทักทายแบบไทยๆว่า กินข้าวมายัง เขาอาจไม่มีเงินใช้ฟุ่มเฟือย แต่เขาไม่เคยขาดรอยยิ้ม ใครบางคนเดินผ่านเขา แล้วไม่เคยมองกลับ เพราะเขาไม่ได้สวมสูททอง แต่เขากลับยิ้มให้แม้ไม่รู้จักกัน เด็กน้อยในตลาดวิ่งมาเกาะขา คนแก่หยุดคุยด้วย คนขายของแถมพริกให้ฟรี ไม่ใช่เพราะเขารวย แต่เพราะเขาจริงใจ ในโลกที่วัดค่าคนด้วยแบรนด์ เขาคือคนธรรมดาที่แบกความสุขใส่ตะกร้ากลับบ้าน ไม่มีใครจองโต๊ะหรูให้เขา แต่มีที่ว่างเสมอในหัวใจของคนรอบข้าง คำว่าไม่มีสำหรับเขา จึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือโอกาสในการมีในแบบที่เงินก็ซื้อไม่ได้ เขาอาจไม่มีบัตรเครดิต แต่เขามีเครดิตในใจของคนทั้งชุมชน ความหมายของชีวิตไม่ได้วัดที่ธนาคาร แต่วัดที่แววตาเวลาคนอื่นมองเขา และในดวงตาหลายคู่ เขาคือคนที่มีค่าที่สุด แม้ไม่มีอะไรหรูหรา โลกอาจไม่เคยจำชื่อเขา แต่หัวใจคนรอบข้างจะไม่มีวันลืม เพราะเขาคือหนึ่งในไม่กี่คนที่มีคุณค่าโดยไม่ต้องมีมูลค่า แล้วคุณล่ะ คุณอยากเป็นคนที่มีค่าในใจใคร หรือแค่มีราคาบนป้ายในกระเป๋า
บางครั้งเราก็มองคนอื่น แล้วลืมมองหัวใจตัวเอง ซ้ายคือโลกของแสงสี ขวาคือโลกของความจริง คนหนึ่งแต่งตัวด้วยทองคำ อีกคนแต่งกายด้วยความเรียบง่าย คนหนึ่งมีทุกอย่างที่เงินซื้อได้ อีกคนมีเพียงสิ่งที่ใช้ได้จริง เขาเดินในเมืองทองคำ มีรถลอยได้ เครื่องเพชรแวววาว มีคนคอยล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ใบหน้าของเขาไร้รอยยิ้มที่แท้จริง ดวงตาของเขามองผ่านทุกคนไปอย่างว่างเปล่า ในขณะเดียวกัน ชายอีกคนเดินในตลาดเก่าๆ ท่ามกลางกลิ่นผักสดและหมอกยามเช้า มือเขาสัมผัสของธรรมดา แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความพอใจ เขาไม่มีอะไรที่วาววับ แต่กลับเปล่งประกายด้วยความสุข ชีวิตทั้งสองฝั่งดูแตกต่างกันสุดขั้ว ฝั่งหนึ่งมีทุกอย่าง แต่เหมือนขาดบางอย่าง อีกฝั่งหนึ่งมีน้อย แต่กลับไม่รู้สึกว่าอะไรขาดหาย เขาคนนั้นอาจใช้เงินซื้อเพื่อน แต่คนนี้ได้มิตรแท้โดยไม่ต้องจ่ายอะไร เขาคนนั้นอาจมีคนยิ้มให้ทุกวัน แต่ไม่รู้เลยว่าใครยิ้มจากใจ ชีวิตที่ดูดีอาจไม่ได้ดีจริง และชีวิตที่ดูธรรมดาอาจเต็มไปด้วยสิ่งพิเศษ
เราเอาอะไรมาวัดความสุข เราใช้เงินวัดหัวใจ หรือใช้หัวใจวัดชีวิต บางที การได้เปรียบเทียบ ก็ไม่ได้มีไว้เพื่อให้รู้ว่า ใครดีกว่าใคร แต่เพื่อให้เราได้หันกลับมาถามตัวเองว่า เราใช้ชีวิตในฝั่งที่เราเลือก จริง ๆ แล้วหรือยัง เพราะสุดท้าย ไม่ว่าจะมีทองเต็มมือ หรือแค่ข้าวแกงในกล่อง ถ้ามันกินแล้วอร่อยจากใจ ถ้ามันยิ้มแล้วอิ่มในวิญญาณ นั่นแหละ คือชีวิตที่มีค่า ไม่แพ้ใครในโลก แล้วคุณล่ะ คุณกำลังอยู่ฝั่งไหนของภาพนี้
เมื่อมีทุกอย่างแต่ยังรู้สึกขาดคฤหาสน์หลังใหญ่ ห้องโถงหรูหรา ไฟระย้าราคาแพงห้อยอยู่เหนือศีรษะ เครื่องเรือนทุกชิ้นเป็นของสะสมหายาก ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ ยกเว้น หัวใจของเขา เขานั่งอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางความเงียบที่หนาวเย็น รายล้อมด้วยของหรู แต่ไม่มีใครให้พูดด้วย แก้วแชมเปญบนโต๊ะยังเต็ม แต่ชีวิตกลับว่างเปล่า ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีคำทักทาย ไม่มีมือไหน ยื่นมาแตะบ่าเขาอย่างจริงใจ เขามีเงินซื้อของทุกอย่างในห้องนี้ แต่มันกลับไม่ได้ซื้อความสุข ตรงข้ามกับภาพนั้น หญิงไทยธรรมดาคนหนึ่งกำลังกอดพ่อแก่ๆ ที่รอยยิ้มยังเต็มหน้า บ้านของเธอไม่มีอะไรหรูหรา มีเพียงแสงแดดอุ่นๆ ที่ลอดผ่านฝาไม้ ผ้าขาวม้าห้อยอยู่ปลายเตียง และเสียงหัวเราะจากโต๊ะอาหาร เธอไม่มีเครื่องเพชร แต่เธอมีคำว่ารักอยู่รอบตัว พ่อของเธอไม่มีเงินฝากหลักล้าน แต่มีความทรงจำที่ลูกไม่เคยลืม ไม่มีไวน์ไม่มีแชมเปญ มีแค่ข้าวกับน้ำพริก แต่นั่นแหละ คือมื้อที่อิ่มทั้งท้องและหัวใจ ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่จำนวนรอยยิ้ม คนหนึ่งอยู่ในบ้านหลังใหญ่ แต่หัวใจแคบลงทุกวัน อีกคนอยู่ในบ้านเล็กๆ แต่หัวใจใหญ่ จนแบ่งความสุขให้คนทั้งบ้าน เราถูกสอนให้ไขว่คว้า แต่ลืมเรียนรู้ที่จะพอ เราถูกผลักให้เป็นเจ้าของ แต่ลืมคิดว่าจะรักษาความรักได้อย่างไร สุดท้าย เงินอาจซื้อเตียงนอนนุ่มๆได้ แต่ไม่อาจซื้อคนที่อยากนอนกอดกับเรา เงินอาจซื้อของขวัญวันเกิด แต่ซื้อความทรงจำดีๆ ไม่ได้ แล้วคุณล่ะ คุณกำลังลงทุนกับชีวิต หรือแค่จ่ายเงินไปวันๆ โดยที่ใจยังว่างเปล่า
สุดท้ายแล้ว สิ่งล้ำค่าที่สุด อาจไม่ต้องแลกด้วยเงิน ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ลำพังบนท่าเรือไม้เก่าๆ เบื้องหน้าเขาคือทะเลสาบนิ่งสงบ ท้องฟ้ายามเย็นแปลเปลี่ยนเป็นม่วง ชมพู ส้มอ่อน และทองอ่อนๆ ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงนาฬิกาหรู มีเพียงเสียงลม และเสียงใจของเขาที่ค่อยๆเงียบลง เขาไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีบ้านหลังโต หรือชื่อเสียงใดๆ แต่เขามีความพอ ความพอที่ไม่ได้มาจากบัญชีธนาคาร แต่เกิดจากการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และเข้าใจคำว่าพอเพียงอย่างแท้จริง ชีวิตของเขาอาจไม่มีสิ่งล้ำค่าในสายตาคนอื่น แต่สำหรับเขา แต่ละวันคือของขวัญ แต่ละลมหายใจคือสิ่งพิเศษ เขาไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตใคร เขาแค่นั่ง มองพระอาทิตย์ค่อยๆลับฟ้า พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ ที่มาจากข้างในจริงๆ เพราะเขารู้ว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องคว้า แต่มันอยู่ในใจ ถ้าเราเปิดใจจะเห็น ในขณะที่บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อไขว่คว้าความสุข เขากลับหยุด แล้วพบว่า ความสุขมันอยู่ตรงนี้มาตลอด ไม่ต้องรอให้ครบพร้อม ไม่ต้องรอให้ร่ำรวย เพราะหัวใจไม่ได้ต้องการอะไรมาก มันแค่ต้องการความจริงใจ จริงใจกับตัวเอง จริงใจกับคนรอบข้าง และยอมรับว่า บางครั้ง การไม่มีอะไรเลย ก็อาจทำให้เราได้ทุกอย่าง ชีวิตมันไม่ต้อง perfect แค่มันรู้สึกดีจากข้างในก็พอแล้ว
และทั้งหมดนี้คือ เรื่องเล่า ความสุขราคาศูนย์บาท หากมีข้อความที่ไม่เหมาะสมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ฝากกดถูกใจและกดติดตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ